เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปแบงค์ปึกฮะ
อ่า
วันนี้ฮะแม่มันก็งามไส้กันออกมานะฮะ
ค่ะ
ท่านนายกเคยพูดไว้ว่าเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินจะยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมเพราะว่าวันนี้รออย่างเดียว
ค่ะ อ๋อวันนี้พูดถึงนายกก็วันนี้เขาประชุมครม
เออ
สุดท้ายวันนี้ก็ครมเคราะห์ออกมาแล้วนะต่อพรก
ต่อไปอีกหนึ่งเดือนแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมเพราะว่าจะรออีกกลุ่มหนึ่งมา
หนึ่งเดือน ชัวชัว คือคือยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะมีการเอามาตราเก้าออกจากพรกฉบับนี้หรือเปล่า
ออกออกฮะออกเขาเอาคำพูดแล้วคำพูดเนี้ย
อืม
แล้วก็เพื่อรออีกกลุ่มหนึ่งไง
เอาออกนะเอาออกนะ
เอาออกครับเพราะพรุ่งนี้อีกกลุ่มหนึ่งมาไง
อืม แต่ถ้าไม่เอาออกนี่น่าเกลียดนะ
พรุ่งนี้จะเป็นกลุ่มเด็กหนวดหรือเปล่ายังไม่รู้
<laughs>
นะเห็นบอกใช้ชื่อเขาว่ากลุ่มอาชีวะ
เอ๊ะกลุ่มกลุ่มเด็กหนวด อ๋อกลุ่มเด็กหนวดคือกลุ่มไหนอะ
ข้อก็กลุ่มอาชีวะไงฮะแต่วันนี้
กลุ่มอาชีวะไหนอะทำไมถึงใช้คำว่าเด็กหนวด
อา อาชีวะปกป้อง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะที่เขาใช้ชื่ออันนี้
เพราะว่า พี่ชาต้องพูดให้ยาวไม่นั้นเดี๋ยวเด็กอาชีวะจะบอกว่าเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเขาออกมาปกป้องแล้วผมก็ไม่ทราบฮะ
งง เออ ฮะ
เขาเรียกว่าไทม์ไลน์นำที่ออกมางานอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นไทม์ไลน์แล้วมันตรงอย่างที่เราพูดเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
อ๋อ
เริ่มจากใครครับเริ่มจากเด็กวันที่สิบแปดนะเด็กนักนิสิตนักศึกษาหรือกลุ่มเขาเรียกว่าปลดแอกเยาวชนปลดแอก
เยาวชนปลดแอก
เริ่มกันก็มาก็คือสิบแปดนะมาแสดงสัญลักษณ์สามนิ้วฮะหนึ่ง ยุบสภา
ค่ะ
สองหยุดคุกคามเสรีภาพแล้วก็สามแก้ไขรัฐธรรมนูญ
หยุดคุกคามประชาชนอืม
สามข้อของเด็กๆออกมาครับเผอิญนะมันมีภาพคนนะ ไอ้คนคนนี้เนี่ยมันเขาก็ตอนนี้ตามล่ากันอยู่ไปชูภาพฮะเกี่ยวกับการล้มล้างสถาบัน
ค่ะ ไปชูป้าย
ใช่ฮะเกี่ยวกับล้มล้างสถาบันชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งมันก็เลยมันเป็นเข้าล็อกฮะ
อืม
พอมีป้ายพวกนี้นะแต่คาดว่าเขาจับกันได้
ฮะ
ว่าเป็นใครเป็นอะไรก็ไปดูกันเอาก็แล้วกันผู้หลักผู้ใหญ่ไม่รู้กับผมก็ไม่รู้ล่ะแต่มันข่าวเป็นเรื่องมาในโซเชียลมีเดีย นะครับออกไปทั่วทุกหย่อมหญ้า เสร็จแล้วประกอบกับอะไรครับเผอิญมีคนไปฟ้องท่านผบ.ทบ
อืม
ท่านผบ.ทบ.ออกมาแถลงน้ำตาคอเบ้าก่อนหน้าแถลงก่อน
ฟ้องว่า
อ่ะก็มีการเนี่ยจับจ้วง นะฮะ
อ๋อ
เสร็จแล้วไทม์ไลน์มาต่อฮะ
นำโดยเจ้าสาธิตหรือเปล่า
ยังไม่เลยยังไม่เจอเสร็จแล้วมันมีไอ้ตัวละครคือไอ้แขกคนหนึ่งฮะ
อ่า
ไอ้แขกคนหนึ่งเนี่ยแหละลงมาเล่นละครรับบทเลยฮะ
อ่า
อาศัยอยู่ประเทศไทยมาห้าหกสิบปี
เจ็ดสิบปี
นั่นแหละความผมเรียกห้าหกสิบปี
อ่า
และไอ้แขกนี่ประจำฮะ ไอ้นี่เจ้าประจำออกมาเสร็จปั๊บเหมือนข่าวก่อนกปปส
อ่าไปเวทีกปปส
แล้วก็ไม่ยอมที่ตัวเองจะเอาสัญชาติไทยนะ
อ่า
มีเมียมีลูกก็เป็นคนอินเดียนี่แหละ
ขนาดอยู่มาเจ็ดสิบปียังไม่ขอสัญชาติไทยเลย
เออ เสร็จแล้วก็มาออกเดินถือฮะ
อ่า
อ่าถือถุงน้ำปลาน้ำตาลขอเข้าพบผบ.ทบ.โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะ
เออแล้วเขาแล้ว
ผมมองแล้วเขาใหญ่นะไอ้แขกคนนี้สาธิตเสกันเลยเอา
รู้ อ่ารู้สึกว่าจะมี power นะ
โอ้ power เยอะฮะ
อ่า
เสร็จแล้วก็แอบอ้างเรื่องนี้เดิมๆนะนี่คือไอ้แกนนำกปปสและเป็นคนให้
อืม
เขาเรียกว่าเป็นอะไรถุงข้าวถุงน้ำน่ะ
น่าจะเป็นกระเป๋าให้กปปสเขาว่าตามข่าว
กระเป๋าเลยแหละ ให้กำนันเทือกนี่แหละ
อ่า
เสร็จแล้วทำไงฮะ
ที่จะล้มล้างรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ในอดีต
พอไทม์ไลน์ออกมาอย่างนี้ครับท่านผบทบก็รับลูกเลยครับมาถึงก็แถลงด้วยน้ำตาคลอเบ้า
ห้า
สักสองวันนะเพราะเอิญพอเลยมาสองวันครับก็มีข่าวเลยครับ
ห้า
นักศึกษาอาชีวะ นะครับกำลังรวมตัวเลยเพื่อจะออกมาปกป้องคือจะใช้ม็อบชนม็อบผมบอกว่าเขาเรียกอะไรรู้ไหม
ห้า ห้า
พวกนี้กินข้าวเนี่ยไม่น่ากินข้าวกินผักสิ้นคิดนะ
ค่ะ
ดันเอาม็อบ มาชนม็อบ
อืม
แล้ววันนี้ครับก็ไทม์ไลน์เดี๋ยวออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกมา
อาชีวะช่วยชาติ
อ่าเดี๋ยวไทม์ไลน์จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันต่อไปแต่
อ่าจริงๆอ่า
วันนี้เอาข่าวแรกกันก่อน ไปกันว่อนเน็ตฮะ ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องม็อบเยาวชนปลดแอกก็ดีหรือน้องๆนิสิตนักศึกษาก็ดีวันนี้มันมีเอกสารหลุดนะ เอกสารทางราชการของตำรวจตระเวนชายแดนนะ เตรียมพร้อมปฏิบัติการควบคุมผู้ชุมนุมแกนนำเยาวชนปลดแอกครับเป็นเรื่องออกมาแล้วครับวันนี้เอกสารหลุดนะ
ใช่คือ คือวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
นะฮะว่ามันเป็นว่อนเน็ตเลยเอกสารคำสั่งนี้เนี่ย
เออ
บอกว่าให้เตรียมพร้อมปฏิบัติการควบคุมผู้ชุมนุมและก็แกนนำและก็เยาวชนกลุ่มปลดแอกเอ๊ะอะไรยังไงกันท่านผู้ชมพากันไปดูรายละเอียดกันเพราะว่าเริ่มต้นมาด้วยคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเขาได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงเอกสารและข้อความนี้บอกว่านี่ถึงขนาดเตรียมสถานที่รองรับการควบคุมตัว
มันสวนทางกับนายกพูดนะ เออ ครับ อืม อืม
คนนับร้อยกันเลยเหรอเนี่ย
อืม
นะทีนี้เขามีคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็แนบเอกสารสองฉบับท่านผู้ชมมีเอกสารเอาขึ้นมาเลยนะคะที่มีข้อความสำคัญ
ครับ
ถึงข้อสั่งการสั่งการของตำรวจเรื่องการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะ
อืม
แล้วก็กลุ่มของสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันสั้นๆก็คือสนท ให้ดำเนินการสองเรื่องก็คือหนึ่งให้เตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชนและก็อุปกรณ์ควบคุมฝูงชนให้สามารถรองรับการปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเมื่อตำรวจสั่งการ
อืม อืม ครับ
สอง จัดทำบัญชีรายชื่อกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนและก็จัดทำแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จากที่ตั้งหน่วยถึงบกตชดภาคหนึ่งนะและก็รายงานให้บกตชดภาคหนึ่งทราบภายในวันที่สามสิบกรกฎาคมหกสาม
อืม อืม เออพรุ่งนี้ฮะ
นะทีนี้ อ่า
อ่าแล้วไงฮะ
แล้วเอเอกสารอีกฉบับหนึ่งระบุเลยให้เตรียมความพร้อมด้านสถานที่พักนะสถานที่รองรับการควบคุมตัวสองนะฮะ
อืม
แล้วก็สองสำคัญสองข้อดังนี้ข้อหนึ่งอาคารกองร้อยกำลังหนึ่ง สองใช้เป็นสถานที่รองรับการควบคุมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุม
จำนวนร้อยคน
หนึ่งร้อยคนแล้วก็สอง
สอง
บ้านพักรับรองหลังที่สามใช้เป็นสถานที่รองรับการควบคุมตัวของแกนนำจำนวนห้าคนแสดงเขากำหนดคนไว้เลยนะเนี่ย
อืม เลยก็บอกว่าอันนี้เป็นวิ
แสดงว่าเขาต้องมีข้อมูลเลยว่าจะต้องเอาคนนั้นคนนี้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 
จะ จะบุกรวบใครจะทำยังไงวางแผนกันมาเพราะว่า
เออ แสดงว่าเขามีข้อมูลหมดแล้ว
มันมีไอ้ห้อยไอ้โหนวันนั้นไง
อืม
นึกออกไหมวันที่ไอ้ห้อยไอ้โหนเป็นลิงเป็นข้างอ่ะเที่ยวเอาภาพไปปิดไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะ
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็ยังมีไอ้คนเข้าไปแทรกกันอยู่กับเด็กนะครับแล้วไปนั่งปิดอ่าใส่หน้ากากแมสปิดนั่งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ภาพถ่ายออกมาโดยพวกมันเองแหละถ่ายกันเองผมเรียกมันไม่รู้พวกไหนนะ
แต่ว่า ทีนี้ไอ้เอกสารเนี่ยถ้ามันเป็นจริง
อ้าวจริงดิฮะ
ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดแต่เราเราขอคิดในความคิดของเรานะถ้าทำแบบนี้นะถ้าเป็นจริงและคุณทำจริงนะนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนเติมเชื้อไฟเองนะเพราะว่าเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเยาวชนซึ่งคุณเคยพูดแล้วไม่ใช่เหรอว่าเป็นความคิดของเด็กของเยาวชนสามารถทำได้แล้วไหนบอกว่าบ้านเราเนี่ยนะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งไง
อืม อ้าว เออ
และไหนผู้นำบอกว่าผมมาจากการเลือกตั้งไงเป็นระบอบประชาธิปไตย
แล้ว อ้าว แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนพลเอกประยุทธ์ก็เป็นคนพูดเอง
อ่า
ก็ชุมนุมได้ไม่เป็นไรก็ยกเลิกไปก็ไม่เป็นไรก็ดูแลเด็กดีๆไป
ฮะ อ่ะ
เอาแต่นี่มันสวนกลางเขาเรียกว่าปากว่าตาขยิบ
เออ
แต่คำสั่งนี้หลุดออกมาได้ไงอ่ะ
ฮะ
อันนี้ถูกต้องไหมคำสั่งหลุดออกมาได้ไงสุดท้ายฮะตชดเตรียมชุดคุมฝูงชนยุทโธปกรณ์สถานที่รับรับมือสถานการณ์ออกมาพูดนะว่าเป็นเรื่องจริง
คือ
เออเอาสิ
คือเรื่องนี้เนี่ยที่ตายุ้ยพูดเมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะจริงไม่จริง ไอ้เราก็เลยไปหาข้อมูลมาสรุปว่าจริงนะเพราะว่ามีผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาสอบถามไปยังพลตำรวจตรีไพโรจน์นะ
เออ เออ อืม
ออกมายอมรับเลยว่าเอกสารข่าววิทยุดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเอกสารจริง
อืม
ซึ่งมีการจัดเตรียมกำลังพลเครื่องมือและสถานที่รองรับนั้นเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ต่างๆตามปกติไม่ปกตินะ
นี่มันไม่ใช่นะครับถ้าปกติก็คุณก็มาดูส่งท้องที่เขามาดูฮะ
เออ
นี่คุณมาจะมาออกตัวปกติผมว่าไม่น่าจะใช่นะ
ไหนก่อนหน้านี้คุณบอกว่าเจ้าหน้าที่ส่งเข้ามาดูแลไง
คุณจำได้ไหมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนาท่านมากี่ทีกี่ทีคราวก่อนนะกปปสยิงท่านนะ นกหวีดกระทืบท่านนะ แล้วคนที่ช่วยคือประชาชนนะเข้าไปช่วยคุณนะ นะครับคุณจำได้ไหมฮะโดนยิงหัวนะ แล้ววันนี้คุณหาญกล้ายังไงฮะคุณไปรับใช้สิ่งที่สืบทอดอำนาจกันอยู่อีก
จริงๆ
นะฮะ
ถ้าถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวข้อมูลของเรานะเราจะพูดเสมอและเราจะนำข่าวเสมอเลยเจ้าหน้าที่เนี่ยเวลาที่เข้าไปในกลุ่มของน้องๆเนี่ยนะก็จะมีบอกว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกนะเข้ามาเพื่อดูแลเอ๊ะมันก็ต้องย้อนแย้งสิย้อนแย้งอะไรย้อนแย้งกับเอกสารสองฉบับ
อืม ที่ออกมาเลยเนี่ย
ที่คุณโลมเนี่ยคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเผยแพร่สิเพราะว่าถ้าอย่างนี้นั่นนั่นหมายความว่าเอกสารออกมาอย่างนี้เนี่ยคุณเตรียมความพร้อมขนาดนี้แสดงว่าคุณต้องจับสิคุณต้องมีแสดงว่าคุณต้องมีข้อมูลว่าจะจับแกนนำนักศึกษาคนไหน
เออ ใช่ดิ ผมถามว่าตชดท่านเป็นใครฮะท่านเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ
อ่า
แต่ทำไมท่านมาตระเวนอยู่ในกรุงเทพฮะ
อืม
เรียนด้วยความเคารพนะฮะนั่นก็คือนิสิตนักศึกษาของจริงนะลูกหลานท่านแต่พรุ่งนี้นะมันจะของจริงหรือของปลอมที่บอกว่านักเรียนอาชีวะ ท่านก็ไปดูตัวไอ้พวกนี้ก่อน
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาถามว่าเอกสารนี้เนี่ยมันหลุดมาได้ไงมันหลุดเนื่องมาจากว่ามันมีการรายงานข่าววิทยุที่ ศูนย์ ศูนย์ สามศูนย์
อ่า
จุดสอง
ครับ
ศูนย์ สาม ทับ สอง แปด สี่ ลงวันที่
อืม
ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสาม อ้างถึงข่าววิทยุบชตชดด่วนที่สุด
อ่าเอาเด็
ลงวันที่ยี่สิบสาม กรกฎาคม
คุณจะเป็นเผด็จการกันเหรอฮะหรือยังไง
เรื่อง เตรียมพร้อมสถานการณ์ชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือฟรียุทธ
ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาจับได้ไอ้คนที่เขามาป่วนในในการที่เด็กออกมานั่งเขาเรียกว่าแสดงสัญลักษณ์ก็พวกที่ป่วนก็เป็นพวกใคร ผมก็ยังไม่เอ่ยหรอกครับเป็นพวกใครเขาก็รู้ที่มีเรื่องกับเด็กก็เพราะอะไร เพราะเด็กมาไปดึงป้ายลงฮะและพวกนี้แหละครับที่ส่งเข้ามาเนี่ยผู้ใหญ่ส่งเข้ามาทำเรื่องเร็วๆให้เด็กไงฮะนะและวันนี้จะทำเตรียมตัวแม่จะมาปราบเด็กโดยส่งม็อบมาชนม็อบต่ออีกนะฮะนี่วางแผนหลายขั้นนะ ทำเป็นม็อบมาชนม็อบเพื่อให้เกิดการเห็นรู้ว่าแบ่งแยกกันว่านี่คือจะจุดติดหรือไม่ติดไอ้ลูกไม้ตั้งแต่ในอดีตเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ตุลาสามห้าหรือไม่ว่าสิบสี่ตุลาหนึ่งเก้าไอ้ลูกไม้แบบนี้เนี่ยอย่ามาใช้ฮะหมดยุคไปแล้วครับ คนที่เป็นหัวหน้าปฏิวัติก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว นะครับและยังมาเหลือก็ปฏิวัติรุ่นใหม่อีกแล้วมีเลือกตั้งยังมานั่งทำกันอย่างนี้อีกเหรอฮะ คุณคิดว่าประชาชนเขาโง่กันเหรอฮะ คุณมาแอบอ้างกันเอาคนนี้คนนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้มาพูดว่าเข้าข้างหรอกฮะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งที่ข่าวที่ทางทางภาครัฐกูข่าวกันขึ้นมา พอกูขึ้นมาเพื่อจะมาเล่นแบบนี้คุณมามองกันดีว่าวันนี้คนทั้งประเทศระหว่างเลือกพลเอกประยุทธ์กับไล่พลเอกประยุทธ์คุณว่าใครมากกว่ากัน
เออกลุ่มไหนจะมากกว่ากัน
ผมพูดแบบตรงๆเลย
ค่ะ
เพราะหนึ่งเรื่องปากเรื่องท้องก็ลำบากทุกสาขาอาชีพวันนี้ลำบากหมด รวมกันทั้งผมรวมกันทั้งพวกเรา คุณไม่เคยได้คิดเลยว่าคนเขาจะเอาตังค์ที่ไหน พวกคุณสบายคุณนั่งอยู่ใส่สูทผูกไทคุณนั่งอนุมัติเงินกันแต่งตั้งคนนี้เป็นผู้ว่าธนาคารแต่งตั้งคนนี้เพื่อมาช่วยผม ผมถามก่อนนะคุณใช้เงินกันจนหมดแผ่นดินแล้วเนี่ย
อืม แต่ก็ยังแปลกใจนะเขาก็ยังยังยังอยากอยู่เขาก็ยังอยากอยู่
เออโธ่ คนส่วนไหนวะ
ในตำแหน่งเขาก็ยังอยากอยู่ในอำนาจนะทั้งๆที่ครม.ทีมเศรษฐกิจนี่ยกกระบี่ออกกันไปทั้งหมดแหละ
ไม่มีก็ไม่รัฐมนตรีลาออกกันไปแล้วก็ยังนั่งกันอยู่ด้านกันอยู่อีก
แต่ยังอยู่ได้ เออ ยังอยู่ได้ยัง
ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกฮะ
ยัง ยังบริหารต่อยังจะเอาคนนั้นที่ปรึกษาคนนี้เอาคนใกล้ชิดของคนที่เป็นสายของคุณประยุทธ์ก็กำลังจะรอตำแหน่งเข้ามาคุณคิดดูดิประเทศไทยเราเนี่ยไม่เคยมียุคไหนเท่ากับยุคของคุณประยุทธ์เลยนะที่อยากอยู่ในตำแหน่งโอ้โห
วันนี้นะ ระบบการปกครองแผนแม่แบบการปกครองไม่ทุกสิ่งทุกอย่างระบบเสียหายหมด มันต่อเนื่องกันมาหมดมีเอกสารลับออกมางี้เพื่อจะจับเด็ก
อืม